ที่เคารพอย่างสูง
อาจารย์
กระผม
โชคดีมีสุขเอ้ยรวยๆจ้า
มีโอกาสไปที่ วัดบวรนิเวศที่เขาหล่อพระกัน ก็ปรากฏว่าเห็นเศษทองเหลืองบ้างทองแดงที่หล่นละเกะละกะเกิดศรัทธาก็เลยเอามาบูชาที่บ้าน พอมาฟังคำสอนของหลวงพ่อเกิดความไม่สบายใจว่า ในการที่กระผมไปเอาของจากวัดมาอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นการขโมยของสงฆ์หรือเปล่าเพราะไม่ได้รับอนุญาต
เขาหล่อพระถวายสงฆ์นะเป็นของสงฆ์
ไอ้ยา
ไม่ใช่ไอ้ย่าล็อกย่าไม่เกี่ยว
โอ้
มีแต่ไอ้คนเดียวย่าไม่เกี่ยวเลย
<laughs> โอ
เอาเลยๆจ้ะ
้หนักใจแล้วทีนี้ก็
เอาไปคืนก็หมดเลยกันนี้นะมาบูชานี่
เห็นจะต้อง ครับ
เอามาบูชายังไม่เสียหายกลับไปคืนนั่นก็แล้วกัน
ครับ
ถ้าอยากจะได้จริงก็ไปติดต่อกับพระขอซื้อท่าน
ครับ
ท่านผมไม่คิดมากบาทสองบาท
โอ้ อูแหมนี่ของวัดนี่นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรมันก็ไม่ได้เลยนะ
อานิสงส์มันไม่นิตติเวลาทำบุญกับของสงฆ์แม้แต่ครึ่งสตางค์ก็ไปสวรรค์ชั้นที่สี่ที่ห้า
โอ้โห
ขโมยของสงฆ์ครึ่งสตางค์ก็ลงอเวจี
ครับครับครับ
ให้ก็สูง
ครับครับ
ฮะ
นี่ตกลงว่าทางที่ดีก็ควรจะไปคืน
เอาก็ห่อไป
ห่อไปนะ
บอกกับพระท่านนะผมเก็บเศษทองมาขมานี้นะครับ แต่ขออยากจะเก็บไว้บูชาจะตีราคาเท่าไหร่
เออ
เอาท่านบอกไม่ต้องไม่ต้องเป็นอันไม่ต้องถ้าต้องก็ต้องกัน
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้ก็ต้องไปเลือกพระแก่ๆที่ใจดีนะให้ชาสักห่อเดียวก็สบายฮะ
ให้ท่าน ใช่ ถ้าทางที่ดีนะพระพุทธรูปดีมากยิ้มเสมอ
โอ้โห โอ้โห ไปถึงพอ
ให้ด้วยการดุษณีภาพ
ครับครับอ๋อนี่แกวงเล็บมานิดบอกว่าถ้าติ้งต่างผมจะเอาไปหล่อพระปัจเจกหลวงปู่ปานนี่
ยังก่อนไปถามเจ้าของที่เขาก่อน
โอ้ไม่ได้เลยนะ
บุญนั้นจะเป็นบุญบาปก็เป็นบาป
ครับครับ
มันจะแยกกันไม่ออก
สัมมายังไงก็สัมไปอย่างนั้น จะได้หมดเรื่องไป กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพรักอย่างสูง นั่นแน่มีเคารพรักไปด้วย
เนี่ย